ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย พูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่ง อรรถกถา ธัมมัชชชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา เหล่าพระภิกษุพุทธสาวกได้สนทนากันถึงความไม่เหมาะสมของพระภิกษุรูปหนึ่งที่มีอุปนิสัยโกหก จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันหลายครั้ง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาได้ทรงสดับเรื่องราวนั้น พระองค์จึงตรัสว่าไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่ภิกษุรูปนี้กล่าวโกหก แม้ในกาลก่อนก็เช่นกัน แล้วพระองค์ก็ได้นำเอาเรื่องของพระภิกษุจอมโกหกมาตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี ณ เกาะกลางแม่น้ำอันกว้างใหญ่แห่งหนึ่ง มีฝูงนกมากมายอาศัยอยู่ในเกาะนั้น โดยมีพญานกเป็นผู้ปกครองนกทั้งหลาย ครั้งนั้น พ่อค้าชาวกาสิกรัฐกลุ่มหนึ่งแล่นเรือข้ามแม่น้ำใหญ่สายนั้น เพื่อนำสินค้าไปขาย โดยเอากาบอกทิศไปด้วย แต่บังเอิญว่าเกิดพายุโหมกระหน่ำซัดเรือไปกระแทกหินแตกกลางน้ำ เหล่าพ่อค้าก็เกาะขอนไม้ลอยตามน้ำไป ส่วนเจ้ากาบอกทิศนั้นก็รีบบินเอาตัวรอดไปที่เกาะที่ใกล้ที่สุด ซึ่งก็คือเกาะที่มีฝูงนกอาศัยอยู่นั่นแหละ เมื่อบินไปถึงขณะที่ค่อยๆร่อนลง ก็ได้เห็นในมุมมองของกาว่าเกาะนี้มีฝูงนกอาศัยอยู่มากมาย จึงเกิดความตะกระว่าอยากจะกินไข่นกและลูกนกอ่อนๆเหล่านี้เหลือเกิน คิดได้ดังนั้น เจ้ากาก็รีบบินร่อนลงมาลงที่พื้น ด้วยอาการพับขาข้างหนึ่งขึ้น แล้วก็ไปยืนอ้าปากอยู่ เมื่อนกทั้งหลายเห็นดังนั้นก็แปลกใจ จึงพากันถามว่า ท่านเป็นใครกัน กาเจ้าเล่ห์ตอบด้วยเสียงอันน่าเชื่อถือว่า ฉันเป็นผู้ประพฤติธรรม นกถามว่า แล้วทำไมท่านจึงยืนขาเดียวเล่า กาตอบว่า ถ้าฉันเหยียบพื้นดินด้วยขาทั้งสองข้าง แผ่นดินก็จะไม่สามารถรับน้ำหนักฉันได้นะสิ นกถามอีกว่า แล้วทำไมท่านจึงยืนอ้าปาก กาตอบว่า เพราะฉันไม่กินอาหารอื่นนอกจากลมเท่านั้น ขณะที่พวกนกกำลังอึ้งอึ้งกับสิ่งที่ได้ยินอยู่นั้น เพราะไม่เคยเห็นมาก่อน กาก็รีบพูดว่า มาเถอะ พวกเธอจงไปพานกทั้งหลายมาฟัง ฉันจะให้โอวาท เมื่อนกส่วนหนึ่งมารวมตัวกันแล้ว กาก็แสดงตนเป็นผู้มีศีล ให้โอวาทว่า ดูก่อนญาติทั้งหลาย พวกเธอจงพากันประพฤติธรรม เพราะผู้ประพฤติธรรมย่อมมีแต่ความสุขความเจริญทั้งโลกนี้และโลกหน้า แล้วกาก็แสดงให้ฝูงนกเห็นว่าตนเป็นผู้ประพฤติธรรม ไม่ว่าจะยืน นั่ง เดิน นอน ก็ทำทีเป็นสุขทุกอิริยาบถ นกทั้งหลายจากแรกๆยังรู้สึกแปลกๆกับพฤติกรรมของกา ผ่านไปสักสองสามวันก็เริ่มเชื่อใจ เมื่อเริ่มเชื่อใจก็นำไปพูดกันปากต่อปากว่า นกสีดำตัวนี้ช่างเจริญจริงหนอ เป็นผู้ประพฤติธรรมยืนขาเดียว ไม่คิดร้ายต่อใคร วันๆเอาแต่พร่ำสอนธรรมอย่างเดียว หลังจากนั้นเมื่อแม่นกต้องออกไปหากินไกลๆ ก็ได้มาบอกกับกาที่ยืนอยู่บนพื้นดินว่า นาย ได้ทราบว่าท่านไม่ไปหาเหยื่ออย่างอื่นกินแต่ลมเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นเราขอฝากรังของเราให้ท่านไปช่วยดูแลด้วย ซึ่งเจ้ากาก็รับปากด้วยกิริยาอันสงบเยือกเย็น แต่เมื่อพวกแม่นกพากันบินไปหาเหยื่อแล้ว เจ้ากาชั่วนั้นก็ไปจิกกินไข่และลูกอ่อนๆของพวกแม่นกจนหมดเป็นรังๆไป แล้วก็มายืนขาเดียวอาปากอยู่บนพื้นเหมือนเดิม พวกแม่นกบางตัวเมื่อกลับมาได้เห็นไข่และลูกๆของตนหายไป ก็บินมาถามกาว่าไข่และพวกลูกๆของตนหายไปไหนกันหมด มีใครเข้ามาทำร้ายที่เกาะนี้หรือไม่ ซึ่งกาก็ตีหน้าซื่อตอบว่าเมื่อตอนที่ตนบินขึ้นไปดูพวกลูกนกและพวกไข่ก็ยังเห็นมีอยู่ครบ แต่หายไปตอนไหนนั้นตนไม่ทราบ ซึ่งพวกแม่นกทั้งหลายก็ไม่ได้สงสัยกาเลย เพราะท่าทีซื่อๆไม่มีพิษมีภัยที่กาแสดงออกนั้นตบตาพวกนกได้ เมื่อจับคนร้ายไม่ได้ ก็ทำให้มีลูกนกไข่นกหายไปเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่มีใครสงสัยในตัวกา ยกเว้นพญานก พญานกได้ไตร่ตรองว่าเมื่อก่อน ณที่บนเกาะแห่งนี้ไม่มีอันตรายใดๆ นกทุกตัวทุกครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก แต่พอมีเจ้านกสีดำตัวนี้เข้ามา ก็เริ่มเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ว่าแล้วพญานกจึงแอบซุ่มดูในคราวที่เหล่าแม่นกทั้งหลายออกไปหาเหยื่อ ซึ่งกานั้นก็ไม่ได้ระวังตัวเลย ด้วยความย่ามใจ มันบินโฉบขึ้นไปที่รังนก แล้วก็จิกไข่และลูกนกกินอย่างอิ่มเอมเปรมปรี แล้วก็บินลงมายืนขาเดียวอ้าปากบนพื้นดิน ก่อนที่พวกแม่นกจะกลับมา พญานกนั้นเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น เมื่อพวกนกกลับมา พญานกจึงเรียกนกทั้งหมดมาประชุมกัน แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ตนเห็น พร้อมกับสรุปพฤติกรรมกาว่า นกสีดำตัวนี้ไม่มีศีล เพราะความไม่รู้ พวกเจ้าจึงพากันไปสรรเสริญมัน มันกินทั้งไข่ทั้งลูกอ่อน มันพูดอย่างแต่ทำอีกอย่าง พูดว่าตนเป็นผู้มีธรรมแต่ไม่ตั้งอยู่ในธรรมนั้น มันพูดจาอ่อนหวานแต่มีจิตใจร้ายกาจ พูดดีแต่ปาก ปากปราศัยหัวใจเชื่อดคอ มันยกธรรมขึ้นมาบังหน้าเพื่อทำชั่วอยู่ด้านหลัง เหมือนงูเห่าที่อยู่ในหม้อรอฉกได้ทุกเมื่อ พวกเราจงพากันขับไล่มันออกไปให้พ้นเกาะ แล้วพญานกก็เป็นผู้นำในการบินเข้าไปเอาจะงอยปากจิกที่หัวของกา เมื่อเห็นดังนั้น พวกนกทั้งหลายก็บินกรูกันเข้าไปช่วยกันรุมจิกตีกา เจ้ากาไม่ทันได้ระวังตัว เพราะมัวแต่สร้างภาพ ทำทีสงบเสงี่ยมยื่นขาเดียวอ้าปาก จึงบินหนีไม่ทัน พวกนกจึงจิกตีกาจนตายบนเกาะแห่งนั้นนั่นเอง ครั้นจบเทศนาธรรมแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่า กาโกหกในครั้งนั้น ได้มาเป็นภิกษุผู้โกหกในบัดนี้ ส่วนพญานก คือเราตถาคต